วันเดือนเคลื่อนไป เราทำอะไรอยู่ การตั้งคำถามอย่างนี้ในช่วงเวลาที่เราจะสิ้นปีเก่าแล้วต้อนรับปีใหม่ก็จะเป็นการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทขาดสติค่ะ ถ้าเราเห็นว่าในปีที่ผ่านมาเรามีชีวิตที่มีทั้งความสุขความทุกข์ ได้สิ่งที่ชอบ แล้วก็เห็นสิ่งที่ไม่ชอบ แต่ไม่ว่าจะชอบหรือชัง ถ้าเราเห็นความเป็นอนิจจังทั้งนั้นเราก็จะรู้ว่าวันเดือนที่เคลื่อนไป เราจะยังชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมค่ะ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสถียรธรรมสถานจึงขอเชิญชวนให้ท่านได้กลับมาทบทวนเรื่องจิตใจ และลองเรียนรู้ว่าเราสอบผ่านหรือไม่แม้สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตในปีนี้มันจะนำความทุกข์มาสู่เราก็จริง แต่ทุกข์เป็นปรากฏการณ์ที่มีไว้ให้เห็นไม่มีไว้ให้เป็น เมื่อเราไม่คลุกคลีกับความทุกข์ เราเห็นทุกข์และพ้นทุกข์เราก็ให้คะแนนตัวเองได้นะคะ มาร่วมกันส่งท้ายปีเก่าในการสวดมนต์ข้ามปีชีวิตดีตั้งแต่เริ่มที่เสถียรธรรมสถานเป็นบ้านหลังที่สองของพวกเราทุกคนค่ะมีโอกาสได้มาภาวนาร่วมกันส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ด้วยเสียงสวดมนต์ที่ทำให้เราได้เห็นว่าการให้พรตัวเองก็เป็นสิ่งที่มีค่าอย่างหนึ่ง พบกันในวันสิ้นปีคือวันที่สามสิบเอ็ดแล้วมีชีวิตผ่องใสที่ใครๆก็ทำได้ในวันที่หนึ่งมกราคมธรรมสวัสดีนะคะ
ร่วมธรรมะสวัสดีโดย เอ็ม เค Restaurant